สวัสดีครับวันนี้ถ้าจะมาเล่นเกม Roblox อีกแล้ว แล้วเกมนี้ที่ถ้าจะเล่นก็คือตำนานของความเร็วนั่นเอง มันเป็นตำนานที่คนอื่นเขาวิ่งเร็วที่ที่สุด แต่เราวิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวใครใครก็ ก่อนจะเข้าไปเล่นกัน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เลยได้ได้ด้วยนะคะ ไปกันเลย ตื่นเต้นจังเลย เธอเล่นมานานเลยนะทุกคนรู้ไหม และ แล้วเธอได้ความเร็วมา และใครกดล็อกถึงด่านอื่นแล้วฝากคอมเมนต์บอกกับเธอด้วยนะ เพชร เพชรเยอะจังเลยอ่ะ อุ้ยเร็วเร็วมาก วู้ฮู้ วู้ ยิ่งเร็วกว่าเดิมอีกวู้ เดี๋ยวจะสู้บอสได้แล้วนะเนี่ยอยากรู้จังเลยแชมเปี้ยนคือใครอ่ะ แล้วก่อนเธอก็เป็นหนึ่งสองสามมาด้วย ครั้งก่อนเธอก็เป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสาม วิ่งเร็วจะไม่ได้อะไรแล้วว่ะดูคนดูสิไอ้เธอเร็วไหม วู้ฮู้ แต่ที่มันแคบเนาะ ใครเห็นเลขตรงนี้บ้างเห็นไหม เห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นเวลาจะบอกว่าตอนนี้เราจะวิ่งแข่งกันกี่โมง นี่ยี่สิบสิบเก้าสิบแปด อะถ้าตื่นเต้นในการวิ่งแข่งมากเลยเพราะว่าอะไรไหมอะถ้าวิ่งเร็วเลยถ้าว่าอะถ้าจะเป็นระดับหนึ่งแน่เลย มันมีจะมีจะมีสีม่วงๆอยู่ข้างบนตึกอะแปลว่าอันนั้นคือใครได้จะเพิ่มพลังได้อย่างรุนแรงสองหนึ่งไม่ทันแล้วอุ้ยโอเครวมด้วย โอ้ยเจ็บ เจ็บนะ สี่สามสองหนึ่ง go ดูดิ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  โอ้ยอาสามอีกอ่ะ สงสัยน่าจะมีคนเร็วเกินไป นี่คืออะไรเหรอ น่าจะเป็นให้ยิ่งขึ้นมั้งใช่ไหม เฮ้ย เร็วเกินไปไหมเนี่ย ลุกขึ้นลุกขึ้นหน่อย นี่กระโดดสูงจังเลยเราจะอาจจะได้เพชรนุ่มก็ได้ ว้ายกระโดดเลย สงสัยกระโดดสูงมากเลยนะทุกคน วู้ฮู้จิ๊บว้าวบวกเพชร ห้าร้อยนั่นเอง สามจุดศูนย์แปด จุดศูนย์แปด สีตอนสีฟ้าเรืองแสงเธอชอบจังเลยตอนกลางคืนอ่ะ มันสวยดีเนาะ เปล่า มองไม่เห็นอะไรเลยแต่สีม่วง นี่ไงนี่ไง โอ๊ยไม่ทันอีก ความเร็วของเธอแปด หก หกสิบแปดจุดหกเค ก็หนึ่ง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  เธอวิ่งเร็วมากแต่ยังไงเธอก็แพ้โอเคเห็นไหม ไม่ไม่น่าเชื่อเลย ยังไงเราต้องเพิ่มความเร็วบ้าง เพราะอยากรู้ว่าความเร็วของเราเท่าไหร่ ว้าว วูบ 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 เร็วไหม วูบอ๋อบวกหกร้อยหลายครั้งเลยอันนี้กลายเป็นเจ็ดสิบหนึ่งแล้ว มากันเลย ว้าวแข่งกันไหม วายเอ้ยช้าไหม อืมเร็วหน่อย สงสัยความเร็วจะทำให้กระโดดสูง วันนี้ไงระดับหนึ่ง ไม่เป็นไรเธอก็เข้าได้ถ้าผ่านด่านอยู่แล้ว ทุกคนเชื่อไหม ตึกแค่นี้เองไม่ได้เป็นอะไรเลย เชื่อ โอเคเราจะกลับไปอีกด่านหนึ่ง สมกับเป็นหนูเลย เฮ้ยอยากแข่งเหรออยากแข่งเหรออยากแข่งเหรอได้ วิ่งเร็วจังเลยไม่อยากจะ ระดับหนึ่งโอ้โหเย่ ระดับหนึ่งจนได้ ระดับหนึ่งจนได้ยูฮู ดีจังเลยพอระดับหนึ่งแล้วเราจะเพิ่มความเร็วได้จากอะไรรู้ไหม ถ้าเป็นอาเธอร์เธอก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าจะไปด่านต่อไปเลยเห็นไหมด่านต่อไปคือด่านนี้ด่านสีเขียวๆนี่แหละเป็นตึกสูงๆแต่ไม่เป็นไรเพราะถ้าเอาเธอกระโดดสูงเห็นไหมรู้ไหม ไม่ใช่ คนละด่านกันเราเล่นด่านได้ถึงด่านอื่นแล้ว ด่านนั้นอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋อยู่ไหนเนาะ มันเหมือนอยู่ข้างๆตึกอะอ๋อไม่ใช่เอ็มันเอ สัตว์น้อยน่ารักเดี๋ยวสัตว์น้อยอ๋อนี่ไงสองตัว อืมจะเปิดแล้วนะเปิดหนึ่งตัว จะเป็นตัวอะไรกัน เออหายากอย่าหายากด้วย หายากหายากสัตว์เหรอ วู้ฮู้ ตัวหายาก หายากเธอได้แล้วไม่ต้องห่วง วู้ฮู้ทางออกอยู่นู่นเองไม่อันสงสัยนี่ด่านหนึ่ง สี่ กู ตรงนี้ตรงนี้ไม่นะไม่นะ ฮึบ เลเวลนี้จนได้ นี่ไง สงสัยน่าจะเป็นด่านตึกสูงๆแล้วมั้ง เพราะว่าตึกสูงๆมันจะมันก็ตึงมันก็ต้องอยู่บนตึกเจ้าช่วยเฮ้ยใช่ไหมอะ ตรงฝั่งกับฝั่งนู้นเลย วืบ บ๊ายบายเฮ้ยเกือบไปแล้ว วายตกเกือบไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเกือบอือ สงสัยไม่ใช่อันนี้แน่เลย ดึงดึงดึง เราไม่คาดคิดเลยว่าเราจะเลยมาได้ เฮ้ยเจ็ดสองแล้วเหรอ เมื่อกี้เจ็ดหนึ่ง เวลิกู นี่ไง หายากนิดหน่อยเฮ้ย ตึกอันนั้นมันอยู่ไหนเนาะ นี่คือ เลเวล eight to nine เลเวล เขาบอกว่าใครอยากได้สี่ร้อยก็มาจัดไป โอเคไปด้วย เฮ้ยด่านนี้ไม่ยากเนาะ ไม่มีใครตามเธอได้อยู่แล้ว ฮึบโอ้เร็วจังเลยพวก ไปกันหน่อยไหมไม่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่หน้าดูคนเดียวแหละ คุณฝ่ายอันนั้นอันดับหนึ่ง อันดับสองอันดับสองอันดับ วู้ วิ่งเร็วจะโคตรเลยไปดีกว่าวู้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  เวงเงินเวงวู้ เฮ้ยเกือบไปแล้วนะ เฮ้ยเกือบไปแล้วโอ๊ย อ้าววันวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง AGM Family ให้อาเธอด้วยนะคะ บ๊ายบาย